สวัสดีครับ จากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ตัวแสงของหลอดไฟนะครับ Rs7 นะครับตัวนี้นะครับ ติดตั้งในรถ Ford Ranger นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดับไฟนะครับ ดับไฟดูนะครับ สังเกตว่ามืดนะครับตัวนี้นะครับ พอเปิดไฟนะครับ ก็จะได้แสงที่ขึ้นมาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือแสงไฟในรถนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยครับได้แสงไฟแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ทำให้เราขับขี่นะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ลดอุบัติเหตุนะครับในการขับขี่รถนะครับในตอนกลางคืนนะครับ จะสังเกตว่าแสงไฟนะครับจะไม่ไปแยงตานะครับ กับรถที่สวนทางเรานะครับเห็นไหมครับเขาจะไม่มีการดิฟไฟ นะครับใส่เรานะครับ เพราะว่าแสงไฟนะครับจะมีเส้นคัตออฟที่คมนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คือแสงไฟนะครับจะอยู่ที่นะครับ110 วัตต์นะครับ ค่าความเข้มของแสงอยู่ที่ 28,000 ลูเมนนะครับ แล้วก็ค่าของแสงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5,500K นะครับตรงนี้นะครับ ก็คือจะให้แสงที่ออกแสงสีขาวอมส้มนะครับ อันนี้ออกถนนใหญ่นะครับ มีแสงไฟเล็กน้อยนะครับ ก็ยังให้ความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ ตอบโจทย์นะครับเนี่ยครับเราขับนะครับ อันนี้นะครับแบบนี้นะครับ ไฟสูงนะครับ ก็จะได้ไฟสูงแบบนี้เลยนะครับ ผมจะปิดไฟนะครับ นี่นะครับ